เป็นผู้หญิงที่จิตใจโหดเหี้ยมที่สุดตั้งแต่ฉันเคยเจอมา
ในเมื่อคุณฉัตรทำให้พิษอับอายพิษก็จะทำให้คุณฉัตรเจ็บเหมือนกัน
กระผมขอยกเลิกงานแต่งในวันนี้ทั้งหมด ลูกชายตัวดีของท่านเจ้าคุณมันหยามหน้ากับผมมากไปแล้ว
เมื่อความแค้นครอบงำจิตใจพิมพิลาศทำให้พิมพิลาศคิดที่จะกำจัดบุษบันด้วยการถ่วงน้ำเหมือนในอดีต เมื่อพีภูมิรู้จึงตามมาช่วยบุษบันค่ะ วันนี้รายการ Entertainment Update ก็มีภาพเบื้องหลังฉากนี้มาฝากท่านผู้ชมกันค่ะ ฉากนี้พี่อาร์ตผู้กำกับของเรายกกองมาถ่ายทำฉากใต้น้ำที่สระว่ายน้ำค่ะ ดูท่าจะเป็นฉากหินของสาวพิมพ์กันเลยทีเดียวค่ะ เพราะอะไรหรือคะก็เพราะว่าสาวพิมพ์ของเราดันว่ายน้ำไม่เป็น ซึ่งกว่าสาวพิมพ์จะคุ้นกับการดำน้ำก็ต้องถ่ายไปหลายเทคค่ะ งานนี้สาวพิมพ์ของเราทั้งเหนื่อยทั้งหอบกันเลยทีเดียวละค่ะ
ไปรีบไปรีบมานะ ไปกินข้าวต้มเหรอ
ของน้องๆสามคนค่ะ
ประมาณหนึ่งนาทีได้โอเคโอเค
ไม่ต้องใจใจคนต่างไปแล้วพี่จอย
ในท่าพี่พิมก็จะจับเราอย่างนี้ค่ะหมายถึงว่าตอนที่เราเล่นก็ต้องแบบว่าเออเราต้องเป็นคนเราต้องไม่ยอมหรือว่าเขาดึง ทำหน้าโหดทำหน้าโหดอีคอนโดอีคอนโด
เทปครับห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็เทปรันอยู่ไม่เป็นไรอ๋อไหนบอก
ครับนะ
พิมพ์ลงก่อนนะ
เทปครับห้าสี่สามสอง
ห้าพิมพ์ โอเคไม่เป็นไรมีอะไร อะไร
ไปไป
ไป
ไป
พี่ชัยก็อยู่นะ
เฮ้ยหนูต้องอยู่ทางไหน
ก็อยู่ตรงไหนเห็นไง
ไม่ก็โยนไปแล้วก็ดึงไง
อ่ะ
โอเค ไม่แล้วก็ปล่อยแล้วก็ตามลงไป
ไม่แล้วเดี๋ยวไอ้นี่มันจะมา
มันก็อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนั้นแหละ
เนี่ยมีพี่ชัยก็คอยช่วยดึงขึ้น
โอ้ที่พี่ที่กระดิกเท้าทีเดียวพี่ก็ถึงตัวพิมพ์แล้วเนี่ย จริงอ่ะรู้ที่นี่ ที่กระดิกเท้าทีเดียวก็ใส่ตัวแล้ว ไม่เป็นไร
ไม่รู้จักไมเคิลเฟลป์เหรอ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไป จุ๋ยลอยอะไรเหรอ จุ๋ยทำยังไงอะ
ก็จะทำขากระดุกกระดิก
ทำอยู่อะแต่มันไม่ลอยอะ ทำไมอะ
อ่ะเดี๋ยวลองอ่ะลองปล่อยตัว ทำขากระดุกกระดิกทำขากระดุกกระดิก
อืมได้ตั้งสองวิแล้วแหละ
โอเคไหมลองดูอีกทีหนึ่งลอง
ซ้อมซ้อมอ่ะสมมติห้า สี่ สามสอง
นอกจากนั้นสาวพิมพ์และหนุ่มโตโน่ของเราถึงกับตกใจเมื่อขึ้นจากน้ำแต่สาวจุ๋ยดันไม่ขึ้นมาพร้อมกันซะงั้น
สี่สามสอง
โอ๊ยจุ๋ยทำไมจุ๋ยลงไปนานนะ
เอาเขาเล่นต่อ
อ๋อ
เขาไม่ได้ไปเผื่อกล้องได้ไง อินเสิร์ตอะไรไปสักนิดสักหน่อย
โน่ได้ค่ะโตโน่จับอะไรไว้แล้วก็ดึงที่นิ้วเรา
เมื่อกี้ยังช้าอยู่
เหมือนแบบเกาะแล้วก็ ช่วยไม่ได้อะ
เมื่อกี้ไปช่วยจุ๋ยก่อนจุ๋ยไม่ขึ้นตกใจ
คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมได้ยินไหมคะ
ไม่ใช่ก็พี่พิมพ์ลอยขึ้นมาแล้วไง
คนว่ายน้ำไม่เป็นมันบอกว่ามันไปช่วยจุ๋ย
พี่พิมพ์ลอยขึ้นมาบนน้ำแล้วไงเข้าใจเปล่า
แล้วเอียง
พิมพ์ลอยขึ้นมาแล้ว
เออก็พี่พิมพ์ลอยอยู่
ไม่ใช่แต่พิมพ์ลอยแบบนี้
โอ้โหตัวนี้
แล้วเอียงฝุดฝุด
เออไม่ตายหรอกไม่ตายหรอกไม่ตาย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 เมื่อกี้พี่แนบเขาดึงหัวขึ้นมา
ตายเลยเหรอ
ระหว่างการถ่ายทำฉากนี้สาวจุ๋ยของเราเกิดขาเป็นตะคริวหนุ่มโตโน่ของเราเป็นสุภาพบุรุษช่วยนวดขาให้สาวจุ๋ยกันเลยทีเดียวค่ะ
เป็นไงดีไหม
พิมพิมพ์แลพิมกลัวนะเพราะแม่บอกว่าในน้ำมีผีพาย แล้ว สงสัยต้องยกกองแล้วพวกเรา
เรื่องราวความรักและความแค้นระหว่างพีภูมิ บุษบันและพิมพิลาศจะจบลงเช่นไรติดตามชมได้ในละครบ่วงวันวารคืนนี้สองทุ่มสิบนาทีทางททบห้าเสนอเป็นตอนจบห้ามพลาดค่ะ